เราจะไปไลฟ์สดติดตามดูการขนป้าย
ก็ นะครับเนาะอะไรขนาดเดียวกันเรากลับถูกด่าว่าเป็นสลิ่มเฟสสองเรากลับถูกด่าว่าเป็นพวกล้มเจ้าเรากลับถูกด่าว่าเป็นพรรค
ป้ายกองโจร
พม่า ผมคิดว่าวันนี้สังคมไทยนะครับ เเราเองก็ จะเห็นเนาะว่ามันมีขบวนการในการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมก็ยืนยันว่ามันมันไม่เป็นความจริงนะครับถ้าเป็นความจริงเนี่ยก็เอาหลักฐานมานะครับ ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันทั้งหมดว่าเราทำหน้าที่จริงแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยผมทำทำหน้าที่เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเนาะคือต้อง ต้องบอกอย่างนี้ว่าเมื่อกี้บางคนบอกว่าพี่ท้าได้เพื่อนเล่นนะครับคือสำหรับผมเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าตัวผมเอง ตัวผมเองเนี่ย คงกลัวหวาดกลัวว่าโอ้เดี๋ยวจะโดนตัดสินทางการเมืองผมบอกเลยผมไม่กลัวนะครับผมรู้ดีว่าการมาเป็นสสของผมเนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงนะครับมันมีสิ่งที่มันเป็นราคาที่ต้องจ่ายผมรู้ดีว่าชีวิตนี้นะครับเราโดนคุกคามอาจจะถูกจำคุกกักขังผมโดนมาหมดแล้วนะ ถ้าพูดแบบภาษาคุณทักษิณผมเนี่ย ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เห็นนรกและสวรรค์มาแล้วนะครับแล้วผมไม่เคยใช้วิธีการแบบคุณทักษิณด้วยในการที่จะไปไม่กลัวนะครับแล้วเชื่อว่าการมาเป็นสสเนี่ยก็จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับเพื่อ เพื่อประโยชน์ของของประเทศชาติเนาะตัวผมเองเนี่ยผมเองก็มีลูกยังเล็กเนาะตอนนี้ก็ขวบอยู่สองเดือนเนี่ยผมเองก็คิดถึงว่าเออถ้าวันหนึ่งเราทำตรงนี้แล้วประเทศมันดีขึ้นเนี่ยลูกของเรานะก็จะได้อยู่ ในแผ่นดินไทยนะครับอย่างอย่างดี ดังนั้นเนี่ยผมผมคิดว่า เราไม่ควรที่จะสร้างระบบหรือระบอบการเมืองการปกครองที่มันอภิสิทธิชนนะครับถ้าลูกผมได้ลูกคนอื่นก็ต้องได้นั่นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะทำเนี่ยพอพูดไปเรื่อยๆทีมงานก็เริ่มเอาไมโครโฟนมายัดแล้วนะน่าจะเริ่มนี่คือเราเริ่มปราศัยกันแล้วใช่ไหมฮะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
จริงๆวันนี้มีปราศัยนะครับถ้าใครรู้จักนะครับพี่น้องที่อยู่ที่ที่ปูนนะครับแล้วก็ วันนี้จะมีเวทีปราศัยเปิดตัวนี่นี่นี่ดรนัทนะครับดรนัทเนี่ยเอาไวฟิวมาหน่อยเอาเอาเอาเมื่อกี้พ็อปอยู่ไหนนะพ็อป
ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
เออ
นี่ครับ
จะเห็นนะครับว่าดรนัทตัวจริงกับตัวในพ็อปเนี่ยเริ่มไม่เหมือนกันแล้วนะแดด
ดำ ดำครับดำ
เออไม่ใช่ครับผมผมใช้ว่า
แดง
มันผ่านศึกสงครามนะครับผ่านแดดผ่านฝนแต่ที่นี่ฝนตกนะครับใครที่อยู่ที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าภาคใต้ฝนตกเอาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานเราก็เจอฝนกันแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ทั้งฝนทั้งแดด
ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเราก็พยายามแบบเต็มที่เนาะการเลือกตั้งครั้งนี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นการเลือกตั้งที่ คือเรามีเวลาเนี่ยน้อยมากเอาว่าอย่างนี้นะพี่น้อง จับเบอร์เนี่ยวันที่ไหนวันที่สองใช่ไหม
วันที่สองครับเลือกตั้งวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่าเลือกตั้งวันที่ยี่สิบเจ็ดสมมติถ้านับวันแรกนะเรามีเวลาเลือกกันจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันครับ
ยี่สิบห้าวันแต่จริงๆเนี่ยการจับเบอร์ยังไม่แล้วเสร็จถูกไหม
ถูกต้องครับ
มันยังจับอีกได้เท่าไหร่อีกสามสามสี่ห้าวันอ่ะ
ถึงวันที่หก
ถึงวันที่หก
ครับสี่วันกินเวลาสี่วัน
กินเวลาสี่วันนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ไปจับเบอร์วันที่หกเนี่ย เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าคุณจะมีเวลาในการหาเสียงจริงๆเนี่ยไม่ถึงยี่สิบวันนะฮะเอ้ยยี่สิบเอ็ดวันเท่านั้นเองซึ่งมันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถ ไปได้นะครับแล้วไอ้แบบเนี้ยมันทำให้การเลือกตั้งมันอาจจะไม่เป็นธรรมนะครับ
ช่วงแรกเขาเอาวันที่สี่พฤษภาคมครับ
อ่าแต่เนี่ย
หลังจากนั้น
เขาก็เปลี่ยนให้มันเร็วขึ้นแล้วไปอ้างอะไรไปอ้างเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ใช่ครับ อืม
นะครับซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยไอ้แบบเนี้ยไอ้พวกปรสิตที่มันหากินกับกับการโหนสถาบันเนาะเอาเรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องสถาบันเนี่ยมาโจมตีคนอื่นเนี่ยผมพูดจริงๆนะผมว่าคนพวกนี้เนี่ยเลวร้ายมากแล้วพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้จงรักภักดีจริงๆแล้วประชาชนเนี่ยเราไม่ได้ต้องการล้มล้างสถาบันเนาะเรามองว่าสิ่งที่เราพยายามทำอย่างอย่างที่สุดเนี่ยเราอยากเห็นการเมืองที่มีเสถียรภาพเราอยากจะเห็นการเมืองที่ไม่มีใครนะครับไปโหนสถาบันนะครับแล้วเอามาใช้ในการรังแกคนอื่น พี่น้องลองสังเกตดูสิคนที่ถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆเนี่ยที่มีการกล่าวหาว่าล้มเจ้าล้มอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนเป็นพวกที่ไม่เอาเผด็จการใช่ไหมเออไม่เอาเผด็จการการล้มล้มเจ้านะเป็นพวกที่รณรงค์ในเรื่องของประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นที่มันเป็นระบบการเมืองการปกครองที่มันเป็น เอ่อของพวกเราทุกคนเนาะดังนั้นเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับเราพยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดอ่ะเรามาลองดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับลองมาดูคอมเมนต์หน่อยอ่าเนี่ยก็เอาว่าอ่ะถามกันมาเลยนี่ผมพยายามดูคอมเมนต์เมื่อกี้คอมเมนต์ไปไวมากนะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับคุณหมูเจ็ดเก้าห้านะครับ ขอบคุณนะครับคุณเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับก็ ก็ขอบคุณมากนะครับอ่ามีสอสมชายฟาร์มแค่ไม่แก้หนึ่งสองพวกคุณก็ได้เป็นรัฐบาลแล้วไม่ใช่เพื่อไทยในวันนี้นะครับจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องแก้หนึ่งสองหรือไม่แก้หนึ่งสองเนี่ยเราเรายื่นตั้งแต่สภาที่เท่านั้นแหละก็กลายเป็นว่าเราเองก็เหมือนกับเขาก็ไปเอาเรื่อง เขาก็ไปเอาเรื่องที่เราเคยยื่นแก้หนึ่งสองตอนปี ไม่จำไม่ผิดเอ่อรอมาสมุทรสาครนะครับจริงๆบ้านผมที่กรุงเทพเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวจะลองหาโอกาสไปนะครับแต่จริงๆเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นก็คงจะมีสสหลายคนช่วยกันอยู่แล้วนะครับมีหลายๆคนสาเหตุที่มาทางใต้รอบนี้เนี่ยก็เพราะว่า เอ่อเอาตรงๆคือสสเขตภาคใต้เนี่ยเรามีแค่เฉพาะเขตเนาะ เลยคิดว่าต้องการเสริมกำลังนะครับในการรณรงค์ให้ออกมาดีที่สุดนะครับสวัสดีครับคุณไพบูใบพลู <laughs> คุณโล้นสุพรรณนะครับคุณโล้นสุพรรณขอบคุณทุกคนครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยชื่อของผมเนี่ยดรนัทรู้ไหมว่าคำว่าใบพลูเนี่ย
ครับผม
จริงๆเนี่ยมันถูกคิดโดยคนนคร เพราะว่าคนที่คิดให้ผมเนี่ยก็คือ ทวดของผมทวดของผมนะครับเอ่อนั่นคุณคันทิกนะฮะก็เป็นคนตั้งชื่อให้นะครับแล้วแม่ก็เอาไปให้
ซึ่งรกรากพี่โรมมาจากอำเภอ
จริงๆผมเอ่อผมเป็นคนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเห็นหน้าอย่างนี้ผมเป็นคนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพ่อผมก็คนใต้
อืม
ใช่อยู่อยู่นี่อยู่แคลิฟอร์เนีย
ครับ
คนใต้เหมือนกัน
ตอนนี้
เอ่อแม่ผมก็คนนครศรีธรรมราชนะครับเอ่อ แม่ผมก็เกิดจริงแม่ผมเกิดที่ ผมเกิดที่ นะครับผมผมปกติเป็นคนแพ้นะครับผมอยู่กรุงเทพผมค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรเดี๋ยวกลับมาที่ภาคใต้ก็ค่อนข้างดีแต่ว่าทุกที่นะครับผมเชื่อว่าทุกจังหวัดเนี่ยจะมีข้อดีของตัวเองนะครับมีจุดเด่นจุดขายของตัวเองใช่ไหมครับผมเองตอนที่เวลาไปลงพื้นที่เนี่ยอย่างพื้นที่แถบแม่น้ำโขงเนี่ยผมก็ชอบนะผมรู้สึกว่าเออเวลาจับแบบโดยเฉพาะตลาดแบบถนนคนเดินที่แม่น้ำโขงนี่ผมสวยมากนะชอบมากนะครับเวลาไปไม่ว่าบึงกาฬอะไรต่างๆก็ ดีใจนะครับคือทุกจังหวัดเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นของตัวเองทั้งสิ้นนะครับ อยากให้ไปเกาะหมากนะครับจากคุณปาล์มนะฮะคุณปาล์ม ก็ต้องขอบคุณนะครับกาญจนบุรีร้อน จริงๆร้อนสุดๆไปเลยครับจากคุณเจากาฟินกับ เขาชนไก่ ก็โหดร้ายครับที่กาญจนบุรีของเราโหดร้ายจริงๆอากาศสุดยอด นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ฉวางนะครับอยู่ที่จันดีนะครับอำเภอฉวางนะครับน้องแหลงใต้ได้ไหม แลกได้ครับแลกได้ไม่หมาแต่มันเริ่มเพี้ยนแล้วคือมันจะเริ่มเริ่ม
ไปไปกันไปกันไป
คิดคิดช้านิดหนึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยผมพูดใต้ได้เลยครับเปรี้ยนะครับเปรี้ยเลยแต่ว่า แต่ว่าตอนนี้อาจจะ ด้วยความอยู่กรุงเทพนะพี่แม่
ครับ
นี่นี่นี่นั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ผมจะไปช่วยเขาลงไป
นั่งก่อนนั่งก่อนแป๊บนึงอ่านี่นี่นายประกรณ์นะฮะนายประกรณ์เป็นอดีตหัวหน้าคณะทำงานของผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เอ่อหลังจากมาเลือกตั้งเนาะ เลือกตั้งที่กรุงเทพไม่ใช่กรุงเทพผิด
ที่นครศรีธรรมราช
ที่นครศรีธรรมราชอีกหนึ่งนะครับก็
ครับ
เลยไม่ได้เป็นคณะทำงานแล้วแต่ก็ยังช่วยงานกันอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
ยังมาเนี่ยมาช่วยทำอะไรต่างๆเพื่อทำให้ พรรคประชาชนสามารถชนะเลือกตั้งในภาคใต้ได้นะครับเอาแหลงใต้ผมแหลงได้ ไม่ค่อยชัดแล้วนะต้องพูดสนทนาแล้วผันบรื้อตอนนี้ต้นผันบรื้อ
วันนี้ต้องมาช่วยดรนัท
เดี๋ยวเราจะนะใช่ใช่
ต่อเดียววันเย็นที่ไหนที่ไหนที่ที่
ที่พี่คุณ
ที่ปูน
อ่าพี่คุณนาหน้าอำเภอ
ตีอะไร ตีตีสี่คืน
ตีซี่ครึ่งอ่าตีซี่ครึ่ง
พี่น้องที่แรกอยู่ในช่องก็เข้ารวมตอนนี้พันคนเลยครับใครเป็นคนนครบ้างคนตายบ้างผมมีกันที่กับ
อ่า
อยู่อยู่นคร ระว่างมีไม้ปีปูนมีไม้จางกลางมีไม้ นาบอนมีไม้
ครับก็ ฝากทุกคนครับยังยังขาดความมั่นใจในการพูดอยู่นะครับจะพูดได้ช้าๆเป็นคำๆนะครับแต่ว่า
อ่านี่นี่จะว่ามีจะว่ามี
ภาษาใต้พอได้ใช่ไหมครับภาษาใต้แรกแรกพอได้นะ
อ่านาบอนมีนาบอนมี นาบอนมี
เออ
ปีปูนมีครับปัตตาลุงครับ
ครับ ยังไงฝากบอกต่อๆกันนะครับฝากบอกต่อๆสสลิซ่ามายังครับเอ่อ
รวมเครื่องบ่ายโมง
นะอีกประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนาะก็คงจะมาถึงนะครับ โอเคครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับเราอยู่กันมานานพอสมควรนะครับวันนี้เมื่อกี้เนี่ยยอดสูงสุดอยู่ที่
เดี๋ยวเราไป
สามพัน กว่า
ทำกันกว่า
สามพัน กว่านะครับก็แสดงว่าชอบฟังอะไรดูเดือดใช่ไหมเนี่ยคนที่ติดตามก็ต้องชอบอะไรดูเดือดแน่เลยใช่ไหมใช่ไหม อ่า ก็วันนี้ไม่ได้มีการอภิปรายครับพิมพ์ผิดครับยังอันหัวมันค้างจากรอบที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดติดตามดูการขนป้าย
ก็ เนาะ